ชาปากก้ารอ
เฮ้ยไหนอะ ใช้รู
เนี่ย
ใช้ไอ้นั่นหรือเปล่าเนี่ย
เห็นไหมเหมือนไหม
เห็นแล้ว
นั่นน่ะตัวตลกบาร์กี้
ใกล้เคียง
นี่ ฝั่งซ้ายแม่งไดมอนด์โจน
<laughs>
อันนี้ไอเสือ
ไหนอะแล้ว
ที่เฮีย เนี่ยไอเสือไอ้นั่นไอ
อ๋อไอ้แก๊ง CP0 แก๊งนั้นนะ
เออ
ตอนแรกเป็น CP9 ใช่ไหม แล้วเปลี่ยนเป็น CP0 ใช่ไหม
ใช่
แล้วผมอะชุดเงี้ยอะไรอะบิ๊กมัมเหรอ <laughs> ใส่สีชมพูเนี่ยบิ๊กมัมใช่ไหม
ใช่ เย็นเลยอะ
ในกลุ่มเห็นแต่สาวๆเล่นวาโลแรนต์ด้วย
เอ้า
ไม่มีใครมาเล่นกับเรา มีแต่บอทเท่านั้นแหละ
ข้างล่างโอ้ยไม่ไปหรอก
ไม่เอา
ข้างล่างมี หนึ่งตี
สอง
แยกทางกันด้วย
มีตี้สองกับตี้สามพี่แล้วซ้ายมือล่อนไปที่เดียวกับเราหนึ่งคนนะ ใช่ไหม ลมแดงๆอ่ะ
ไม่ดิหนึ่งสองสาม
อ๋อแสดงว่าตรงโน้นลงตี้สองไอ้สามตัวนี้ไปมากเหลืองงั้นเราก็เลี้ยวขวาไปหน่อยหนึ่ง
อ่ะ ใช่
เพื่อมันมาชาร์จเราจะได้ ร่วมมือกันสู้ได้ มันอยู่ตึกนั้น
ปืนปืนปืนอยู่ไหน
เจอแต่หมวกเจอแต่หมวก
ปืน
เจอ UMP เจอ
เจอแต่กระทะ
UMP หยิบ UMP มาปุ๊บดูดิ skin เป็นยังไงโอเคไม่ใช่ปืนฉีดน้ำ
ไหนอะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังหา อะไรที่ขว้างปลาได้อะไรที่ยิงได้ <laughs> เพื่อยิงใส่หมู่บ้านนั้นเพื่อเปิดศึก
นี่เหรอ
มีไหมมีอะไรที่แบบ
มอนทรา
มันใกล้เกินไปพี่ <laughs> อยากได้บาซูก้ายางยืดอะ
ไม่มีเลย
ไม่มีกระเป๋าเลยอยากได้กระเป๋านี่ไงกระเป๋า
สองนัดโดนด้วย
ใช้อะไรยิงอะ red dot เหรอ
ศูนย์เปล่า
ยิงตรงไหนอะที่รถเหรอ
ฮะ นี่
ไม่เห็นตัว
ต้นไม้นี่
มีเหรอต้นไม้
ออกมาแล้วมั้ง
ผมไม่เห็นใครวะ มีเสียงทอนกลับมานะพี่ระวังด้วย
A few moments later.
ถอน
ฮะ
ถอนไปหมู่บ้านนู้น
ยิงเมื่อกี้ถอนซะแล้ว
เร็ว
ไม่สู้แล้วเหรอ ถอนสักไกลใช่ ขอถอนแบบมีเสียงได้ไหมให้มันรู้ว่าเราถอนแล้ว
ได้ ได้
งั้นผมถอนไปอีกทิศหนึ่งนะ
อืมแล้วแต่เลย
คือให้มันคิดว่าเราไปด้านโน้นไง แล้วเดี๋ยวผมค่อยอ้อมไปหาพี่ เขาเรียกว่าดับเครื่องชน นี่มาละ สถานการณ์เป็นไงบ้างพี่ที่นี่
น่าจะเงียบนะ
เงียบสงบและวังเวงทำให้คนลุกสู้
นั่นปวดขี้เหรอ
เอาล่ะ ล่าสุดมันเปิดเพลงดาจิมให้หลานฟัง 704 หลานชอบ
อืม
แล้วก็พอเปิด704จบปุ๊บผมเปิดเพลงที่มันทำมาแก้705เคยฟังไหมพี่
เป็นยังไงล่ะ
705ก็คือห้องพักข้างๆ704เลย
เออ
เจอตัวยังไง
เจอแหละแต่ว่า เคาะไม่โดนหรอก
ได้ผมเคาะด้วยไม่โดนเหมือนกัน ไปเข้าวงกันเตอะ เพื่อนไปแล้วไปเถอะ
5 minutes later.
เหี้ยแม่งแบบวิ่งเข้าวงกันเงียบเกิน อ่ะมาแล้ว
เริ่มมีเสียงแล้วใช่ไหม เราโดดล่างนุ่น <laughs> วิ่งมาบนอีกแล้ว
อิบหาย
ถ้าโดดบนหัววงไปล่างแน่เนี่ย
ได้
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นู่นแสดงอยู่นู่น สองตัวสองตัว อยู่ฝั่งนู้นเลย
โอเคขึ้นจุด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 
เราต้อง จะไปจุดม้าเขียวไปจุดเบอร์4
อ้อมไปอ้อมไป เดียดูซ้ายข้างบนให้หน่อยก็ได้
ได้พี่ เดี๋ยวผมจะเอาเชื้อหวัดป้ายหัวกระสุนแล้วก็ยิงใส่มาว้ายอยู่ข้างหน้าผมเลย มาตรงนี้ละไปอยู่หลังนั้นละ นี่ ออกซ้ายพี่
สามคน มีอีกไหม
ผมเห็น3นะทั้งหมด แต่วิ่งด้านนี้2วิ่งด้านโน้น1ตอนนี้ผม เอาเชื้อป้ายแล้ว
เปิดแล้ว
ไปแล้วล่ะ เอาเชื้อหวัดไป headshot เลย เอาเชื้อหวัดไป เป็นไงล่ะ เจอเชื้อหวัดสไนเปอร์เข้าไป ไม่มีคนดึงก็ตายซะ <laughs> ไม่มีคนดึงก็ตายซะ มีใครอยากได้เชื้อหวัดสไนเปอร์อีกบ้าง เมื่อกี้ส่งตรงจากปากกระบอกผมเลยพี่เข้าเต็มหัวเลยนัดเดียวดาวเลย ข้างบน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 
เหี้ยเดียว
นี่ตาย <laughs> เชื้อหวัดสไนเปอร์ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว นัดเดียวร่วงเลย เพื่อนร่วงแล้วเพื่อนไม่ต้องซ้ำศพก็ได้
<laughs>
เข้าวงดีกว่าหาที่เล่นต่อไปย้ายจุด ไปหาเชื้อหวัดสไนเปอร์ต่อ <laughs> เล่นเกมเสร็จมึงต้องติดหวัดเอาดิ <laughs> โอเคผมเข้าวงแล้วผมจะขึ้นเดินเขาตรงนี้ ที่คาดว่าน่าจะปะทะกับมัน
มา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 เข้าวงเข้าวงเข้าวงลอยๆเลย
ขึ้นเขาไม่ได้เขาอยู่นอกวง
ขึ้นเขานี่ดิ
เขาไหนอะเขานั้นอยู่นอกวง
นี่นี่นี่ เออมันมี นิดนึง โอ้ยเหี้ยนั่นไง
อ๋อ อะไร ลูกหลังเหรอ
ใช่
ลูกหลังอยู่ได้ลูกหลังอยู่ได้
อยู่ไหนวะ
มันยิงจากไหนอะ
นั่นไง
มาร์คส้มเหรอ
อ๋อนั่นไง
อ๋อข้างล่างข้างล่างข้างล่าง มาแอบที่เกวียน เจอมาร์คฟ้า ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน
มาคิด
รับทราบ
แม่งเลย
ผมอยู่ รั้วดีกว่า ผมดูขวานะพี่ดูซ้ายไป
ฮะ มึงจะมาจากทางไหน
เอาเด็ก มาขวามันก็ตายอะ
ยอมไหม
เรียบร้อยโดนวงบีบตาย
โอเค
นั่นนะ ถอน เอ้ยข้างหน้านะมาร์คฟ้าออกซ้ายไปแล้ว มาร์คฟ้าออกซ้ายมาร์คฟ้าออกซ้าย
เข้าวงก็ชับพื้นที่ไปก่อน
โอเครับทราบขึ้นเนินนี้น่าเล่นอยู่พี่ แดงชุดแดงชุดแดงเข้าใกล้มาแล้วพี่อยู่แถวนี้ นั่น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 อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างล่างเนินเนี่ยระวังด้วย ชุดแดงชุดแดง ชุดแดงมาจากมาร์คฟ้า เหลือ2คนเหรอ
เหมือนได้ยินในพีระมิดว่ะ
พีระมิด ดูเป็นพักๆได้อยู่ no นั่นไง ชุดแดงหมดแล้วชุดแดงอยู่แถวนั้น เพื่อนนอนยิงเลย เราต้องลงล่างอ่ะลงล่างแล้วไปช้อนขึ้นมาได้อยู่
เฮ้ยเหี้ย
ดึงเดียวดึงอยู่ดึงอยู่ดึงดึงดึงโอเคดึงอยู่
ดึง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 
เอ้ยพีระมิดพีระมิด
เฮ้ย
ดีนะเอาควันมาบังไว้ทัน ดีนะไอ้ควันที่ผมยิงอ่ะยิงแล้วมันปัก ถ้ายิงแล้วควันไม่ปักนี่ผมแย่เลยเนี่ย เฮ้ยเพื่อน แล้วเหลือคนเดียว
เออ
นี่อะไรอ่ะเพื่อนทำไมเป็นเงี้ย
โอ้ยอย่าโดนคุย ไหลเลย ว่าแล้ว
ว่าแล้วว่าต้องเป็นพีระมิด เอาคุณยิงกูเพื่อนจะได้เปิดจุดให้เพื่อนรู้นะวิ่งมาแล้ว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  อยู่ตรงนั้นเลยเพื่อนข้างหน้ามึงเลย เร็วๆจะไปดูเพื่อน นั่นแหละวิ่งยิงดากไปเลย
เรียบร้อย
มันคุ้มกว่าที่ยอมตายเถอะเอ้ยซ้ำศพไม่ซ้ำศพ
ดี
ซ้ำศพอีกดอก
เออ
150 นัดซ้ำศพ
ใช่
ซ้ำ150 นัดอะไม่ได้ซ้ำ30หรือ40นะ